ภาพปัจจุบัน อดีตพระเอกบี๋ สวิช หายหน้าหายตาไปจากหน้าจอทีวีซะนาน สำหรับอดีตพระเอกสุดฮอตทางช่องหลากสีอย่างบี๋ สวิช ที่เคยโด่งดังด้วยมาดผู้ชายหล่อขาวตี๋ จนคอละครสาวๆกรี๊ดไม่หยุดเมื่อหลายปีก่อน โดยเจ้าตัวเคยฝากฝีมือไว้กับผลงานละครและภาพยนตร์หลายเรื่อง อาทิ กิ่งไผ่ ญาติกา คือหัตถาครองพิภพ เพลงพราย นางอาย และยังได้ประกบคู่นางเอกตัวแม่อย่างอ้ำพัชราภา นุ่นวรนุช ชมพู่อารยา ก่อนจะผันตัวไปทำกิจการส่วนตัว เราก็ขอหยิบภาพปัจจุบันของบี๋ สวิชในวัย 43 ปีมาฝากให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกันด้วย รวมถึงชีวิตปัจจุบัน เรียกว่ายังหล่อสู้พระเอกรุ่นน้องได้อย่างสบายๆเลยล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้ได้ออกมาเปิดใจโดนโกงตังจนชีวิตพัง ต้องออกจากวงการบันเทิง แถมถูกผู้หญิงทิ้งจนเข็ดรัก บี๋ สวิช อดีตพระเอกดัง ออกมาเปิดใจมีช่วงหนึ่งอยากทำธุรกิจ แต่หลงกลโควต้าลอตเตอรี่ ถูกคนแอบอ้างว่ามีโควต้าจากกองสลาก 200-300 ล้าน มีตัวละครที่อ้างมาเราไปดูก็มีชื่อจริง โดยบอกว่าถ้าลงทุนจะได้ดอกดี ต่อมารู้สึกแปลกๆ ขอเลิก ขอตังคืน เขาบอกให้ไปฟ้องเอา อ้างชื่ออัยการดังมา สุดท้ายตัวเองโดนโกงตังไป 5 ล้าน ตอนนี้ยังเป็นคดีอยู่ อยากเตือนภัยทุกคน ดอกที่จะมาล่อ เราคาดหวังเลยเป็นแบบนี้ โดนเล่ห์เหลี่ยมมาโกงเรา เขาเป็นลูกสาวอัยการจริงๆ แต่มาทำแบบนี้ ตอนนั้นคิดว่าตัวเองคิดไม่ถึงเลย ทำไมถึงคิดได้แค่นี้ ทำไมต้องไปเสียตังค์ เดือนแรกกินข้าวไม่ลง หวังกระบวนการยุติธรรมก็ยาก แต่สุดท้ายก็คิดว่าแล้วคนข้างหลังจะเป็นอย่างไร ฝากคนที่มืดมนว่าเรายังมีช่องแสงสว่างอยู่เสมอ จากนั้นมีโอกาสมาเจอพี่ไก่วรายุทธช่วยพาไปเจอทนาย โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ช่วยเหลือเราโดยไม่เรียกร้องใดๆ อยากขอบคุณมาก ตอนนี้ก็เริ่มมีงานละครเข้ามาแล้ว ส่วนเรื่องความรัก บีเคยโดนผู้หญิงทิ้งจนเข็ดรัก ความรักที่กำลังจะเข้ามาต้องเผื่อใจและเข้าใจให้มากขึ้น เป็นอีกหนึ่งดาราที่ครองใจแฟนๆอย่างมากมายเลยจริงๆ สำหรับบี๋ สวิช เพชรวิเศษศิริ อดีตพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนในสมัยก่อน ที่ไม่ว่าจะเป็นสาวๆรุ่นไหนก็ต้องตกหลุมรักให้เขาจริงๆ เล่นละครได้เก่งมากๆ บทไหนแฟนๆก็ชื่นชอบ และสร้างความประทับใจให้ได้อยู่เสมอ บีได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการไปเดินเล่นสยามสแควร์กับเพื่อนๆ เมื่อมาเยี่ยมคุณย่าที่กรุงเทพ ได้ถูกทาบทามมาถ่ายโฆษณา จึงเริ่มต้นการเป็นนายแบบโดยการถ่ายแบบลงในนิตยสารดิฉัน จนตอนนี้ลาวงการอยู่กับครอบครัวแล้วทำกิจการส่วนตัว